งะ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 งือ
สั่งมากี่ถาดแล้วนะ
อันนี้คือสั่งอะไรนะพี่
สองถาด
สั่งอะไรนะ
เย้สั่งพิซซ่า
ปกตินี่กินคนละถาดเลยเหรอ
โห
ใช่
แต่ให้กินครึ่งเดียวนะเดี๋ยวอ้วน
ไม่อ้วนหรอกเขาย่อยไวเขากินเท่าไหร่น้ำหนักก็ไม่ขึ้น
เธอพิซซ่ามันเป็นแป้งเหรอเธอก็มาปวดท้องไม่ย่อย
ไอ้เจมมึงมึงเท่าไหร่แล้ว <laughs> ร้อยกว่าใช่ไหม
อะไรนะ
เปลี่ยนเรื่องเลยเปลี่ยนเรื่องเฉย
เออพี่เจมส์น้ำหนักเท่าไหร่อะพี่
เฮ้ยลดแล้วตอนนี้เหลือ
เท่าไหร่
เดี๋ยว
อยู่สี่สิบห้า
โอ้โหเหี้ย
เชี่ย
ลดไปขนาดนี้มึงตัดขาทิ้งเชื่อกูไหม
เฮ้ยกูสี่สิบห้าจริง
สี่สิบห้าเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เชี่ย
กูชั่งแต่แขน
สุดว่ะ
ช่างแต่แขน
กูเอาแขนไปวางบนเครื่องชั่งทำไมอ่ะ
อ๋อไอ้แทนหนักเท่าไหร่อ่ะแทนเอาความอ้วนพี่ไปหน่อยได้ไหมพี่ขอร้อง
อะไรเนี่ยพี่ โหถ้าแบ่งได้ง่ายๆผมก็ยินดีรับนะพี่
ใช่เหรอแทน
ใช่
ไม่แต่พี่เข้าใจแทนไปฟิตเนสกับพี่กิฟต์กับแจ็คบ่อยไง
พี่ใช้คำว่าไปบ่อยเหรอ
แทนสมัครไปตั้งปีหนึ่งไม่เหรอ
ไม่สมัครแค่สามเดือนแล้วแล้วแบบว่าช่วงแบบเกือบเกือบสองเดือนสุดท้ายอ่ะคือแม่งแทบไม่ได้ไปเลยเว้ยพี่เดี๋ยวแบบว่าเฮ้ยวันนี้พี่แบบ
ไปไหม
stream แล้วแบบว่าโอ้โหแบบนอนน้อยอ่ะไม่ไหวเดี๋ยวเล่นไปก็ไม่ขึ้นก็ไม่ไปหรือแบบวันนี้เฮ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลยเพิ่งตื่นรถติด
แต่แทน เชี่ยแต่คือแทนจะเป็นคนชวนตลอดเลยเหรอ
ใช่ผมชวนตลอดพี่ผมอยากออกกำลังกาย
<laughs> เจมึงฟังไหมนี่ไงดูเสียงน้องเจมพาไปออกกำลังกายไปเพื่อน
ฮะ
มา
เออ
ว่ายน้ำมั้ยล่ะ
โอ้เชี่ยผมกลัวว่ายแบบว่ายเร็วเกิน คือโรงเรียนเก่าอ่ะเขาเรียกผมว่าแบบผีเสื้อสมุทร
โอ้โห
ฮะ
มึงด่าตัวเองเหรอหรืออะไร
ไม่เพราะอ้วนหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงว่ายน้ำไวพี่ว่ายน้ำไวไปผีเสื้อ
แล้วสมุดอ่ะ
เออสมุดมันเกี่ยวไหน
เอ้ยเกมมาพอดีเลยพี่
น้องแพนไม่สงสัยอะไรบ้างเหรอให้แทน
เออวันนี้แพตตี้เงียบๆนะ
หนู
ว่ายน้ำไหวเป็นผีเสื้อ what the fuck
หนูสงสัยว่าแบบหนูจะดุพี่โปเต้ยังไงดีนะว่าแบบเออกินแป้งเยอะไม่ดีนะอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเขายังไม่ได้กินเลยแล้วมาดุเขาทำไมวะ
<laughs> เพราะเตรียมไว้ก่อนไงเพราะแบบว่า
ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อมใช่เพราะมันมันมัน
ไอ้อ้วก
เฮ้ยด่าพี่อ้วนทำไม
เฮ้ยไอ้อ้วน
ไอ้เหี้ยแทนเธอเธอเธอแทนนี่ด่าเขาอ้วน
โอ้ยพี่โปเต้ โอ้ยพี่แทนนี่ห้ามว่าพี่โปเต้อ้วนหนูว่าได้คนเดียว
อยู่ดีอยู่ดีเขาด่ากูไอ้อ้วน
เออ
โอ้ยเหม็น
ไอ้เหม็นอีก
โอ้พี่โปเต้ตดทำไมอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
ไอ้มันลากแล้ว
ช่วยผมด้วยพี่
ไม่รู้เลยเนี่ย
ตดเฉยเลย
อ้าวเชี่ย
เดี๋ยวไล่กูต่อสรุป
โถ่เอ้ยเหม็นชิบหาย
สรุปแทนด่าใครอ้วนพี่หรือเจมส์พี่ได้ว้าย
ฮะ มันอ้วกมันอ้วก
เฮ้ย อ้วนมึงก็อ้วน
ฮ่าฮ่าฮ่าผมล้างน้ำพี่ล้างน้ำ
ไอ้อ้วนล้างน้ำเหรออ้วน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูยังไม่ทันในนี่เลยเดี๋ยวมึงล้าง
ฮะ
รอติดเชื้อแบบ
แทนนี่ก็อ้วนเหรอ
เออ
อันนี้อ้วนเออมาว่าเขาก็ต้องว่าคืน
อ๋อพี่แทนนี่พี่แทนนี่อ้วน
What the fuck
เออโคตร
อ่าใช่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 พี่อ้วนมากต้องลดน้ำหนักซะแล้วเรา
เชี่ยทำไมกูเจ็บวะกูไม่เข้าใจ
<laughs> ต้องลดน้ำหนักซะแล้วเรา
อ๋อ perk ย้ายหัวใจเสียงหัวใจจะไปอยู่ที่แทนถ้าเขาตีแทนอ่ะ
อ๋อ
อุ้ย
มันต้องไปตีไอ้คุณที่ปลดปานเนี่ย
ใช่ไอ้แทนมันเป็นที่โปรดปรานจริง
โอ้
เราจะบอกให้ดูคนละทาง เฮ้ยติดเชี่ยนะเนี่ย
อะไร เพื่อนกูเดินแป๊บนึงมึงด่ากูอ้วนอีกแล้วเหรอไอ้เจม
พี่ โอ้โถเอ้ย
บ้านใหญ่กันบ้านใหญ่มันบ้านใหญ่
โอเคพี่
โอเค
ใครอยู่บ้านลูกแดงอ่ะมีคนซ่อม
ค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
แดง
มันรู้
เฮ้ยมันดื่มน้ำเฮ้ย
อุ้ยมันกินน้ำผมน้ำผมอยู่ฝั่งขวาพี่
เด็ก
แทนแต่พูดจาอะไร
แม่งเอ้ย
ฮะ ไม่มันกินน้ำผมจริงๆพี่
แทน เชื่ออะไรคือมันบอกว่ามันกินน้ำผมวะแทน
ไม่เป็นไรพี่
ก็น้ำผมไงผมไม่ปล่อยไว้ตรงนั้นน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยยี่หนักเลยนี่
หนักจัง
เดี๋ยวพี่ดูให้ถ้ามันมาเดี๋ยวบอก
โอเคพี่โอเค
โอเค
มาแล้ว
อุ้ยแผนที่แดงทำไมมันเสียงเหมือนอยู่ข้างบน
แค่มันอยู่ข้างบน
เขาตามหนู
สวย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 
ต้อง สวย
เขามีน้ำดำ
ปักอยู่ปักอยู่
สวย ชาบูน้ำดำ
เขามีน้ำดำ
พี่มีสตันตู้
ใช่เหรอแทนออกมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่
เนี่ยข่าวกรองปะเนี่ยหรือข่าวปลอม
มันมีทาโทอ่ะ
ข่าวจริง ปล่อยน้ำเลยพี่ปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำเลยพี่ปล่อยน้ำมันเจมเหรอ
ฮะ ปล่อยน้ำใส่หม้อเท่านั้นไง
ไอ้เจมเอาเลยเพื่อน
ใจเย็นแนน
<laughs> รู้อย่างนาน
ไม่
โหเสียงน้ำตรงนี้แรงมากพี่
ไม่
ไปล้างหน้าคนหนึ่งดิ
น้ำอะไรเหรอ
น้ำพุพี่
โอ้โห
น้ำพุ
น้ำคูอะไรวะน้ำอะไรนะ
น้ำพุไงโถเอ้ยอะไรเนี่ยเก็บทูบ
โอเคโอเค
รอดเด้อรอดเด้อเธอนี้
โอ้จะเสร็จจะเสร็จ
แทนแทนที่อะไรวะเนี่ย
นี่
ไม่
นี่
ปั่นจะเสร็จแล้วพี่
แล้วจะโอ๊ยทำไมวะกูไม่เข้าใจ กูอยู่ไหนเนี่ย ใครมาแอบล้างหน้าเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยวโอ้กูจะ
เฮ้ย
ล้างบ่อนี้พอดี
เอาว่า มองไม่เห็นเฉย
อันนี้มันมันมันมีมันมีหม้อไหนที่ให้เจมไปปล่อยน้ำ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหม้อข้างหลังผมพี่เจปล่อยน้ำอยู่พี่
เจอมามา
พี่เจปล่อยน้ำใส่ตรงนี้ทำไมเนี่ยพี่แล้วพี่อ้วกติดผม พี่ พี่เจมส์
ไอ้
พี่จะแพร่เชื้อใส่ผมทำไมเนี่ยโอ้เซ็งว่ะพี่เจมส์
สั่งล้างหน้า
เซ็งว่ะพี่เจม
พี่มาปล่อยน้ำใส่เครื่องนี้สกปรกมาก
เจม เจมแกล้งน้องเหรอ น้ำใส่เครื่องด้วยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เสร็จยังอ่ะเครื่องอ่ะ หนูได้รอประตู
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
มีบ่อน้ำเหรอเยอะแยะ
ซึ่งก็ไม่ได้มันติดช่วงเธอ
เกมที่นี่กูเล่นแล้วกูปวดนิ้วก้อย
จริงหนูก็ปวด
โอ้ย
ใช้ต้องใช้นิ้วโป้งกดนะได้อยู่ เออว่ะได้ได้ได้
ที่เราจะไปบาก
ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
อะไร
มันมาตามผม
พี่อยู่บ้านใหญ่ตรงเครื่องที่เราต้องเก็บมาเลย
เอาเทติดตัวเหรอ ไอ้เหี้ย
เฮียเฮีย
ตอนมันโดนตันมันเหี้ยเหี้ยอะไรไม่รู้อะ เอ้ยกูซ่อมพวกนี้ต่อ
เออ เฮียเฮียเฮีย
ไอ้มันด่า
แทนด่าอีกแล้ว เปิดมาก็ไอ้อ้วนใส่กูเลย แทนสู้ๆอันนี้คือตัวจุ๊กของพี่นะมึงรอก่อนไหนเลยนะ
ชิบหายละ
เออตีทีมทีมนี้ยังอยู่ไหม
ยังอยู่พี่
โดนดบโดน
แทนจุ๊กอยู่ป่ะพี่อยากดูอ่ะ
จุกอยู่จุกอยู่
ดูบ้านใหญ่เนี่ยพี่เขากระโดดลงมา
พี่พี่ไปดูพี่พี่
โอ้ยเจ็บ
ไหนแทน แทนพี่ขอไปดู
โอ้ยโอ้ย
สวยพี่แทนนี่
เยี่ยเยี่ย
เชียเฮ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 ีย
พูดตามด้วย
มันไปแขวนเสาไหนวะ
ไอ้ถ้ากูช่วยกูก็เลอะ
โอ้ยตอนแรกพี่อะทำให้ผมเลอะเนี่ย
โถ่เอ้ยเจม
พี่ช่วยผม
เจมแกล้งน้องเหรอทำไมน้องเลอะ
ฮือฮือฮือ
เจมแกล้งน้องหรือเปล่า
ไอ้มันจะอ้วกขึ้นมา
พี่เอาใส่หนู
เฮ้ยเอาโอ๊ตไอ้เหี้ยเลอะอีกไอ้สัตว์
โถย
มันอ้วกใส่หน้าตัวเอง
ล้างน้ำแป๊บ
ล้างเลยเหรอพี่ไม่เจ็บก่อนเหรอ
เฮ้ยข้างหลังขยันล้างเกินแทน
เฮีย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 
กูรอให้เจ็บก่อนค่อยล้าง
หุยได้อยู่
เดี๋ยวล้างอ่ะเหรอ
ล้างเลยพี่ ช่วยผมด้วยประตูอยู่ไหน
ไหนประตูอยู่ไอ้ตรงกำแพงแทน
ขอบขอบแมปขอบแมปไอ้
ช่วยด้วยแทงมาผมดิ
ตรงไหนอะแทนอยู่ไหนอะ
ก็พี่ลากใส่ประตูแล้วจะเปิดให้ได้ยังไง
อ้า
ประตูอยู่ไหนวะ เอ๊ะ
อุ้ยหลุดอีกรอบหนึ่งก๊อกสอง
ใช่เหรอแทน
ใช่ใช่ใช่ผมก๊อกสองอยู่
โคตรโคตรอึด คนอึดลากขุมทรัพย์ครูเสด
โอเค
เปิดประตูเปิดประตู
อ้าวเขาไม่ไล่ผมเลยนะพี่
ทำไมอ่ะ
เขาเฝ้าประตูเนี่ย
เย้ ไม่ไม่พี่เปิดประตูให้อยู่ ประตูเก้าเก้าหมดแล้ว
ประตูอยู่ไหนบ้างวะ
ไอ้ตรงกำแพง
ออกมาพี่ออกมา พี่มันมาเร็วๆเปิดเร็ว เฮ้พอเต้
ไหนก็เปิดดิ
เปิด
นั่นดิ
โถย แม่อ้วกใส่ผมอีกสกปรก
เหี้ยแบบนี้
ฮะออกแล้วพี่
ไอ้สกปรก
โอ้โหพี่
วางไม่ได้
คะแนนที่หนึ่งแล้วอ่ะ
ดูเสียงคนดีใจ
<laughs> พี่ขนาดผมไม่ได้เล่นนานนี่คือแบบว่าแม่งเสียมากเลยอะ
เออว่ะเออทำไมแทนดูแบบผิวจังวะ
เออ
มีเทคนิคไหม
ไม่บอกเหรอพี่เคล็ดลับเฮ้ย
เสียงเหมือนเฟิร์นเลย
เฮ้ยพี่โปเต้พี่เจเขาด่าว่าพี่แบบเสียงเหมือน
ฮะ น่ารักไงเสียงน่ารัก
อ๋อ
เสียงน่ารักไงไป
โอ้ยผมก็คิดไปเวนะตลอดเลย
แต่แทนด่าพี่อ้วนพี่ยังจำได้นะ
แร็กแร็ก
ด่าตอนไหนพี่
ต้นเกมไอ้อ้วน
เมื่อกี้
ไม่ใช่มันอ้วกพี่อ้วก
เริ่มเปิดเวลา
อ้า
เริ่มต้นใหม ตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายโอนในความเป็นเรา